สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAMONSEI นะครับ วันนี้นะครับก็หวังว่าเสียงจะชัดขึ้นบ้างนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเพิ่งไปถอยตัวไมโครโฟนมาใหม่นะครับ เนื่องจากว่าหลายๆคลิปที่ผ่านมาก็มีคนบอกว่าให้ลองไปหาอ่า wireless microphone บ้าง หรือว่า เพิ่มเสียงบ้างนะครับ เนื่องจากว่าปกติก็ใช้ iPhone อัด แล้วก็เสียงถ้าเกิดมันไกลเกินไปมันก็จะเสียงไม่ค่อยชัดนะครับ ก็วันนี้คิดว่าคุณภาพเสียงน่าจะดีขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดกันเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันว่าเราจะซื้อของแบรนด์เนมอย่างไรให้ คุ้มสุดๆไปนะครับ ก็แน่นอนนะครับของแบรนด์เนมมันก็เป็นของฟุ่มเฟือยอยู่แล้ว ราคามันค่อนข้างสูง แล้วก็มีแต่เพิ่มราคาไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันแล้วกันว่าสำหรับใครที่คิดว่าของแบรนด์เนมมันค่อนข้างสูง แล้วก็อยากที่จะได้ แล้วก็ซื้อยังไงเนี่ยให้เราคุ้มสุดๆ คือยังได้ราคาที่มันต่ำกว่าราคาในช็อปนะครับ มันมีวิธีการนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนนะครับ ก็อาจจะทำกันมาบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันว่าตัวเองซื้ออย่างไรให้คุ้มสุดๆนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ผมที่ซื้อของชิ้นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรเงี้ย ก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ไม่เคยที่จะซื้อราคาเต็มจากช็อปเลยนะครับ ก็คือว่าจะได้ privilege จาก บางสิ่งบางอย่างบ้างนะครับ เป็นส่วนลดเล็กๆน้อยๆก็ยังดีกว่า เราได้ซื้อราคาเต็มครับ ก็ถือว่าเป็นการประหยัด บางสิ่งบางอย่างไปได้ อย่างเช่นวันนั้นเราออกไปซื้อ ของต้องไปทานข้าว ต้องเสียค่าอาหารไปมื้อละ สองสามร้อย โอเค ก็ถือว่าเราได้ save ตรงนั้นเป็นของฟรีแล้ว หรือเป็นเสียค่าเดินทางค่ารถอะไรเงี้ย ก็ถือว่าคุ้มกันไป ก็ถือว่า ยังดีกว่าต้องเสียเพิ่มณจำนวนนั้นนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันถึงว่าเราจะใช้ privilege หรือว่าจะหา promotion ยังไงเพื่อให้คุ้มกับการซื้อของแบรนด์เนมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะคุยตั้งแต่ว่าอันดับแรกนะครับอยู่ที่ว่าคุณซื้อแบรนด์อะไรนะครับ โอเคนะตอนนี้เรายังไม่ต้องพูดไปถึงว่าเราไปซื้อที่ต่างประเทศนะครับ เนื่องจากว่าค่าเงินหรือว่าการตั้งราคาของแต่ละประเทศเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยบ้างนะครับ ถ้าเกิดใครไปต่างประเทศหรือว่าค่าเงินตรงนั้นเราก็จะขออ่า ละทิ้งไว้ก่อนนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงแต่การซื้อในต่างอ่าในประเทศแล้วกัน แล้วก็ ในจำนวนช็อปที่มีในประเทศไทยณตอนนี้นะครับ โอเคครับ อย่างแรกนะครับ <coughs> ก็อย่างที่บอกไปว่า อ่าเราซื้อแบรนด์อะไรนะครับ ก็เราจะพอทราบดีว่าปกติแล้วช็อปที่มันถูกกับช็อปที่ราคาปกติเนี่ย มันก็จะตั้งอยู่คนละช็อปเลย อย่างเช่น King Power อย่างที่ผมเคยพูดพูดไปในหลายคลิปนะครับ King Power เนี่ยปกติก็คือของเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะราคาต่ำกว่าในช็อปบูติกในห้าง เช่น Paragon หรือ Embassy ต่างๆครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าคนที่ต้องคนที่ ต้องการที่จะได้ราคาที่ต่ำกว่าในช็อปพวกที่เป็นห้างเนี่ย ก็สามารถที่จะไปดูที่ King Power ได้ แต่ King Power ก็จะมีข้อแม้คือมันจำกัดแบรนด์ อย่างเช่น มันอาจจะไม่ได้มีครบทุกแบรนด์ใช่ไหมครับ อาจจะมีเช่น อ่า ถ้า King Power รางน้ำก็จะเป็นแค่แบบ Prada Gucci อะไรเงี้ย แต่ไม่มี Louis Vuitton อะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะต้อง ดูเป็นบางแบรนด์ไปนะครับ โอเค คราวนี้พอเราทราบแล้วว่าโอเค King Power กับสมมุติเป็นสยามพารากอนละกันนะครับ ก็เป็นเราเราตัดสินใจแล้วว่าจะ อ่าจะไปดูที่ไหนนะครับ เราก็ไปศึกษาว่าที่ที่นั้นมันมี promotion อะไรบ้างนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว King Power ข้อเสียคือ ณ ตอนนี้ผมก็ไม่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นข้อจำกัดหรือเปล่าที่ว่ามันยังเป็นโควิด มันยังไม่สามารถที่จะมีบินอ่า flight บินได้ปกติ เพราะฉะนั้นช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างมันยังซื้อแล้วก็เป็น duty free คือแบบว่าซื้อกลับบ้านได้นะครับ แต่ว่าอีกหน่อยถ้าเกิดเขาเปิดประเทศเต็มรูปแบบแล้วอาจจะแบบไม่มีแบบนี้เราก็ได้คือไม่ไม่สามารถที่จะมีแล้วก็ซื้อโดยไม่มีเที่ยวบินอาจจะต้องมี flight บินทั้งหมดนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้ยังก็คือว่ายังสามารถที่จะเป็น home delivery ได้อยู่นะครับ ก็จะมีเช่นบางแบรนด์แล้วก็บางช่วงนะครับมีที่ King Power นะครับ อย่างเช่น Bottega อะไรเงี้ยบางทีก็ ต้องมี flight บางทีก็ไม่ต้องมี flight นะครับ หรือ Prada อะไรเงี้ยก็ต้องศึกษาดูให้ดีนะครับ ก็อย่างเช่น King Power ข้อจำกัดของเขาครับว่าอาจจะเป็นแค่บางรุ่นที่สินค้าเขาอาจจะค่อนข้างมีจำกัดไม่เท่ากับในช็อปนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง compare ดู แล้วถ้าเกิดที่ King Power มีเนี่ยก็ถือว่าเป็นโชคดีไป เพราะว่าถ้าเกิด ราคาของเขาเนี่ย โดยส่วนใหญ่เขาจะตั้งราคาที่ค่อนข้างต่ำกว่า แล้วก็อาจจะมีการลดราคาเองบ้างสำหรับการลดล้างสต็อกเป็นรุ่นๆไป อย่างเช่น King Power ตัวที่เป็น card holder ใส่ซองพนักใส่บัตรพนักงานที่ผมเคยรีวิวไปนั้นนะคือลดแบบหลายขั้นมากครับทำให้เราคุ้มกว่าที่ไปถอยกับในช็อปที่พารากอนอะไรแบบนี้อีกนะครับ อ่า อันนั้นก็จะเป็น ทางเลือกหนึ่งนะครับ แต่ว่าในส่วน promotion ของ King Power ก็จะมีอย่างเช่นเราซื้อ cash card อย่างที่เขาเคยมีประกาศซื้อ สองหมื่นห้าพัน แถมหมื่นหนึ่งหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องไปศึกษา promotion ให้ดูให้ดีว่ามันสามารถที่จะ นำมาใช้ได้ไหมแบบสมมุติซื้อ สองหมื่นห้าพัน บวกหมื่นหนึ่งเป็น สามหมื่นห้าพัน แล้วก็ไปซื้อของราคา สามหมื่นห้าพัน โดยจ่ายแค่ สองหมื่นห้าพัน อะไรเงี้ยนะฮะ แต่พวกรายละเอียดพวกนี้ส่วนมากมันค่อนข้างที่จะมีความ limit อยู่ มันไม่ได้สามารถที่จะเอื้อให้ใช้ได้ทุกอย่าง เท่านั้นนะครับ แต่เอาเป็นว่าราคาตั้งต้นส่วนใหญ่ King Power จะถูกกว่านะครับ คราวนี้เราสลับมาที่แบรนด์ที่สยามพารากอนหรือว่า Embassy ต่างๆบ้าง หรือไอคอนสยามอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่า ถ้าแบรนด์พวกนี้โอเคว่ามันค่อนข้างที่จะอัปเดตในส่วนของแฟชั่นแล้วก็ของมีค่อนข้างหลากหลาย แต่ข้อเสียคือราคามันแค่สูงกว่านะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามันไม่ต้องไปรอสินค้าอย่างเช่น ถ้าสั่งใน King Power อ่าเราซื้อของวันนี้อาจจะต้องรอส่งแบบห้าวันเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยก็สำหรับคนใจร้อนอยากใช้ของเลยมันก็ไม่ได้ไม่เหมือนกับที่ช็อปที่เราไปซื้อแล้วก็ได้ของเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คราวนี้เราจะมาพูดถึงช็อปที่อยู่ในห้างกันนะครับช็อปที่อยู่ในห้างเช่นไอคอนสยาม สยามพารากอน เอ็มโพเรียม เอ็มควอเทียร์ หรือว่า Embassy อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำที่ขายของแบรนด์เนม เราก็ไปศึกษาดูว่าแต่ละห้างเขามี promotion อะไรบ้างนะครับ ก็วิธีการเดี๋ยวนี้ง่ายมาก ไม่ต้องไปที่ห้างก็สามารถที่จะเข้าจากแอปพลิเคชัน onesiam หรือว่าเข้าเว็บไซต์ Central Embassy ต่างๆ ไปดู promotion ว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ ก็คือวิธีที่เราจะลดของจากราคาตั้งต้นได้นะครับ อย่างเช่นของหมื่นหนึ่งนะครับ เรายังไม่อยากซื้อของหมื่นหนึ่งหรอก เราอยากซื้อให้มันต่ำกว่าครับ วิธีแรกที่ทุกคนคุ้นเคยก็คือว่าใช้ point บัตรเครดิตนั่นเอง ซึ่ง point บัตรเครดิตเนี่ยก็บอกว่าเป็นอะไรที่ต้องอาศัยแต้มบุญ ก่อนๆมาก่อนนะว่าใครใช้จ่ายยอดเท่าไหร่แล้วก็มีแต้มสะสมมากเท่าไหร่ก็สามารถที่จะเอาไปเป็น redeem point ที่จะลดได้ โดยส่วนใหญ่แล้ว point ของบัตรเครดิตแต่ละธนาคารก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ก็อาจจะลดตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือจนสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย แล้วก็แล้วแต่ promotion เขาไปครับ อันนี้เราก็ต้องศึกษาที่ดี แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกไปก็คือว่าเราต้องมีแต้มก่อนในบัตรเครดิตนะครับ ฉะนั้นวิธีนี้มันก็เป็นเหมือนการสะสมไปเรื่อยๆเนาะ เราใช้จ่ายอะไรต่างๆครับ ก็พยายามสะสมแต้มเอาไว้ยิ่งแต้มบัตรเครดิต หรือเลือกบัตรประเภทที่มันสะสมบัตรเครดิตได้ point ไวๆ อย่างเช่นคูณสองคูณสามอะไรเงี้ย ก็จะยิ่งทำให้เรามีประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียก็คือว่าการใช้บัตรเครดิตมากๆก็ทำให้เรา คล้ายๆว่ามันเราไม่ได้จ่ายเงินสดอะทำให้เราแบบไม่เห็นตัวเงินที่แท้จริงว่ามันหายไปจากกระเป๋าเท่าไหร่ มันก็จะเป็นข้อเสียนิดนึงถ้าเราแบบ อ่ามัวแต่แบบ อะไรเล็กๆมันก็จ่ายบัตรเครดิตเพื่อหวังแต้มอะไรอาจจะเป็นข้อเสียเล็กๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สำหรับใครที่ enjoy กับการใช้บัตรเครดิตแบบนี้ก็ดีไปนะครับ ก็มี ประโยชน์จากการใช้บัตรไปนะครับ โอเคครับ วิธีการใช้ point ก็จะพูดไปแล้วนะครับ ก็คือว่าคล้ายๆอย่างที่บอกไปนะครับ อย่างที่สองก็คือว่าวิธีที่การที่จะลดราคาจากหน้าช็อปได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัว gift card นั่นเองนะครับ โอเค ปกติแล้วเวลาผมซื้อของอะไรผมก็จะซื้อพวกสยามพารากอนหรือไอคอนสยาม ซึ่งเป็น under เครือสยามพิวัตรทั้งหมด สมมุติคุณได้ siam gift card มาอันหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าลดมา สองร้อย บาท แต่ว่าอาจจะต้องซื้อขั้นต่ำที่ สี่ร้อย บาท หรือว่า gift card สี่พัน บาท ต้องซื้อขั้นต่ำที่ แปดพัน บาท มันก็เหมือนได้ลดไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องไปศึกษาเงื่อนไขดูว่าแต่ละ ร้านแต่ละบูติกเขามี condition อย่างไรนะครับ ก็คือเขาสามารถที่จะรับพวก gift card พวกนี้ได้ไหมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Louis vuitton นะครับ เป็นแบรนด์ที่ไม่เคยลดราคาเลย ตามจริงทุกๆแบรนด์ที่เป็นแบรนด์เนมในประเทศไทยแหละที่เขาไม่ไม่ได้ลดนะครับ วิธีที่เราจะลดได้ก็อย่างเช่นใช้ point หรือว่า siam gift card แบบนี้นะครับ โดยวิธีการใช้ของเขานะครับ ก็ก็ต้องไปศึกษาได้ดี อย่างเช่น siam gift card สมมุติเราซื้อของหมื่นหนึ่งนะครับ แต่เรามี gift card ทั้งหมด อ่า สมมุติมีหลายๆใบเลย สี่ห้า ใบอะไรเงี้ย โดยปกติแล้วแต่ละใบเราก็จะมีขั้นต่ำนะครับ ว่าเราจะต้องซื้อของที่มันมากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ อย่างเช่น ซื้อของหมื่นหนึ่งก็สามารถที่จะใช้ gift card ได้ ห้าพัน บาท เพราะว่า สองเท่าของ ห้าพัน คือ หนึ่งหมื่น บาท ใช่ไหมครับ อย่างเช่นตัวอย่าง gift card ใบนี้นะครับ อันนี้ที่ผมเพิ่งได้มา อันนี้มูลค่า สองร้อย เขาก็จะเขียนกำกับไว้ว่า ใช้สำหรับซื้อขั้นต่ำ สี่ร้อย บาท อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ expire เมื่อไหร่นี้ต้องดูให้ดีว่ามันยังไม่หมดอายุอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องลองถามบางร้านเขาก็ strict มากๆ คือมันอาจจะเขียนว่า สี่ร้อย บาทขึ้นไปต่อหนึ่งใบเสร็จ ก็หมายความว่าสมมุติคุณซื้อแบบหมื่นหนึ่งต่อหนึ่งใบเสร็จ อาจจะลดได้แค่ สี่ร้อย แต่อย่างที่ Louis vuitton อะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบว่าเขาอนุโลมคือถ้าคุณมีหลายๆใบ ก็แค่ collect สะสมไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมัน ประมาณถึงครึ่งหนึ่งของยอดค่าใช้จ่าย อย่างเช่นก็คือว่าสมมุติ สองร้อย บาท อย่างนี้ใช่ไหมครับ เราซื้อของหมื่นหนึ่ง ถ้าสมมุติเรามี ยี่สิบห้า ใบ คือเท่ากับลดไป ห้าพัน บาท ใช่ไหมฮะ เราก็สามารถที่จะใช้อันเนี้ย ยี่สิบห้า ใบ เพื่อที่จะไปลดของสินค้าจากหมื่นหนึ่งเหลือ ห้าพัน บาทได้ ตรงเนี้ย Louis vuitton เขาก็รับเหมือนกัน ก็คือว่าถ้าคุณมี ยี่สิบห้า ใบ ต่อหนึ่งใบเสร็จเขาก็ใช้ได้เหมือนเช่นเดียวกัน พูดง่ายๆคือเราจะซื้อของจาก หนึ่งหมื่น เหลือ ห้าพัน บาทได้เลย ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่คุ้มสุดๆครับ แต่คราวนี้เราจะมาคุยกันว่าแล้วไอ้บัตรตัวนี้มันได้มาอย่างไรนะครับ ตามจริงแล้วมันก็ ไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายมาสักทีเดียวนะครับ อ่า ตามจริงแล้วโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะได้จากบุญเก่าแหละ จากการที่เราไปซื้อของชิ้นก่อนนะครับ แล้วเราก็ได้สะสมยอดมา แล้วก็จะไปแลก Siam gift card ได้ อย่างเช่น วันนี้ซื้อหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็จะได้ gift card ตัวนี้ เจ็ดร้อย บาท ซึ่ง เจ็ดร้อย ก็จะไปซื้อของขั้นต่ำที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งถามว่าวิธีการได้พวกนั้นก็โอเคแน่นอนว่าถ้าเกิดสำหรับใครที่ยังไม่เคยมีพวกนี้ เราก็ต้องไปเสียของราคาเต็มนั้นก่อน หรือว่าราคาเต็มนั้นเราจะใช้ point บัตรเครดิตอะไรต่างๆก็ได้นะครับ เขาจะดูจากใบเสร็จจริงๆที่ไม่ได้หักส่วนลดอะไรเงี้ย ไม่ได้หักจากการใช้พวก point พวกนี้มาคำนวณในการที่จะจ่ายให้นะครับ สำหรับใครที่เป็นนักสะสม point อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น point จาก บัตรเครดิตหรือว่า privilege ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก True Point เอ เอส Point เอ เอส Serenade หรือว่า ดี แท็ก หรือว่า whatever Rabbit Point นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องอาศัยพวก experience หรือว่าในการ สอดส่องดูว่าอะไรที่มันเก็บ point ตามชีวิตประจำวันได้บ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติผมใช้โทรศัพท์ค่าย True นะครับ บางที่เขาก็จะมี promotion กับค่าย True ว่าแลกพัน point รับ gift voucher หนึ่งพัน บาทอะไรเงี้ย ก็จะมี อันนี้ประสบการณ์โดยตรงก็คือว่าเคยได้จากที่ ห้าง Emporium ไปนะ ตอนนั้นซื้อ Louis vuitton ก็คือเอา True True Point ไปแลกลด หนึ่งพัน บาท ก็จะได้ลดราคามาเลย หนึ่งพัน บาทประมาณนั้นนะครับ อ่าสำหรับที่สอง experience อันที่สองคือคุ้มสุดๆ คือผมเป็นคนที่ขึ้นรถไฟฟ้าบ่อยมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนั้นก็คือเราก็แตะบัตรปกติไปนั่นแหละ เราก็ไม่เคยสะสม ไม่เคยสนใจว่าแบบ ใน Rabbit Point มันจะมีเท่าไหร่ แต่ปรากฏว่าผมก็เข้าแอปโหลดไปดูโอ้โหแต่มีแบบหลายหมื่น point มาก แล้วว่าตอนนั้นน่ะ มี co-privilege กับทางตัว Siam Gift Card ตัวนี้นะครับ ผมก็แลกมาบัตรละห้าร้อยได้ประมาณแบบ มันจนเต็มโควต้าเขาว่าสิบ สิบใบต่อหนึ่ง user ผมก็แลกมา ห้าพัน บาท ก็เอาไปซื้อเสื้อหรือเอาไปซื้อของได้เลยลด ห้าพัน บาทอะไรเงี้ยนะครับโดยที่เสื้อจากหมื่นนึงเหลือ ห้าพัน บาท อันเนี้ยคือว่าโคตรคุ้มคุ้มสุดๆเลย ก็ตามจริงแล้วอันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เราได้จาก privilege จากการที่เราใช้ของในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษา promotion ให้ดีว่าแต่ละที่เขามี promotion อย่างไรบ้างนะครับ อ่าโอเค อันนี้เราจบเรื่อง privilege กับจากตัว gift card ไปก่อนไปแล้วนะครับ ก็ ต่อไปนะครับ อ่า เพิ่มเพิ่มเติมนิดนึงนะครับในส่วนของ point บัตรเครดิตเนี่ยเราอาจจะต้องดูว่า อ่า นอกจากอย่างที่บอกไปก็คือว่ามันลด สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ บางทีอย่างเช่นบางบัตรบางรายการเนี่ย การที่เขาโคกับห้างเป็น privilege ซะส่วนใหญ่ อย่างเช่น ผมมีตัวบัตรเครดิตวันสยามที่เป็น signature นะครับ ก็คือตัวเนี้ยถ้าเราซื้อสินค้าในเครือสยามพิวัตรอะไรเงี้ย เราใช้ point จากบัตรเครดิตเนี่ย มันสามารถลดได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ยกตัวอย่างสมมุตินะครับ ก็คือว่า เราซื้อของ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วเขาก็จะมีข้อจำกัดว่า ถ้าเราแลก ห้าพัน point จะสามารถลดได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะ จะต้องลดจากจำนวน point ก็คือ ห้าพัน ห้าพัน ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดไป หนึ่งพัน บาท พูดง่ายๆคือว่า ซื้อของ หนึ่งหมื่น เราก็จะได้ลด หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าเกิดใครมีวันสยามตัว credit card ที่มัน level up กว่านี้นะ เข้าใจว่าที่ที่เป็นตัว Infinite อะ แลก หนึ่งหมื่น มันจะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนจะลดไป สามพัน บาท ประมาณนั้น ก็จะถือว่าเป็น privilege ที่ คุ้มยิ่งกว่าขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะต้องศึกษาดูดีๆนะครับ เราพยายามไปดูว่าบัตรเครดิตใบไหนที่มัน co กับห้างอะไรเงี้ย เราก็ไปลองดูถ้าเกิดไม่เกิน ความสามารถหรือว่าเกินความจำเป็นเลย ก็ลองไป apply บัตรเขาได้เพื่อที่จะเป็นสิทธิประโยชน์ที่เราจะสามารถใช้ได้ในอนาคตอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือเป็น experience ส่วนตัวที่เวลาใช้ในการ ลดสินค้าของแบรนด์เนมตั้งต้นมาให้มันมีมูลค่าที่ถูกลงนะครับ ก็ถือว่า มีประมาณนี้นะจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็ enjoy ในการที่จะแลกแต้มหรือว่าทำแบบพวก point ต่างๆ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบซื้ออะไรที่คิดว่าแบบตัวเองขาดทุน คือแบบ คือซื้อแล้วอย่างน้อยก็ขอให้ได้ลดบ้าง ลดสักเล็กสักน้อยอะไรเงี้ย ถือว่าแบบ มันก็สนุกแล้ว มันเหมือนกับว่าเออเราได้ซื้อราคาต่ำกว่า ในช็อปอะไรเงี้ย ก็ เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่สนุกสนานดีนะครับ แต่สำหรับใครที่ขี้เกียจมาวุ่นวายเรื่องจุกจิกพวกนี้ก็แล้วแต่เลยครับ อาจจะซื้อราคาเต็มอะไรก็ได้ แต่ว่าก็อย่าลืมใช้ point ที่ตัวเองมีอยู่อะไรเงี้ยไปนะครับ แต่สำหรับใครที่ มีความคิดคล้ายๆผมอะไรเงี้ย ชอบแบบซื้อของที่แบบ ได้ราคาที่มันต่ำกว่าราคาตลาดนิดนึงอะไรเงี้ย ก็ลองหา promotion พวกนี้ไปก็จะเป็นทางเลือกดีๆ ทางเลือกใหม่ๆนะครับ นอกจากนี้เองนะครับ ถ้าเกิด ช้อยส์สุดท้ายแล้วว่า อยากจะซื้อของให้มันต่ำกว่ายังไงนะครับ ก็คือเอาของเก่าไปขายนั่นเองนะครับ ก็เป็นทางออกสุดท้ายที่แน่นอนครับ ก็คือว่าจะมีเงินหมุนเข้ามานะครับ ตัวอย่างเช่นตัวซองแว่นตัวนี้ Louis vuitton จริงผมก็ใช้แล้วแหละ แล้วก็จริง อยากจะเปลี่ยนใหม่แล้วด้วย แต่ยังหา ไม่ถูกใจเท่าไหร่ สมมุติผมไปขายตัวเนี้ย สมมุติขายได้หมื่นหนึ่งนะ ก็ไปขายตัวเนี้ยหมื่นหนึ่ง แล้วไปลบจากของที่ซื้อใหม่ ก็จะเป็นทางเลือกสุดท้ายที่ง่ายๆ ใครๆก็คิดได้ แต่บางคนก็อาจจะแบบเสียดายไม่อยากขาย หรือแบบคิดไม่ถึงว่า เอ๊ะ ต้องขายด้วยเหรอ อะไรเงี้ย ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ว่าแบบ เออ จริงเราเอาของเก่าที่มีมูลค่าเนี่ยไปขายได้ก็เช่นเดียวกัน ถึงว่าราคามันจะตก แต่ว่าถ้าคิดว่า เราไม่ได้ใช้แล้ว หรือเราแบบไม่ได้ enjoy กับมันอะไรเงี้ย ก็ เอาไปขายก็ยังดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไปเท่านี้นะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองเอาไปเป็น practice ปฏิบัติตามได้นะครับ เอออย่างหนึ่งที่จะบอกไปคือว่าเวลาเราไปแลก siam gift card อย่างเช่นที่บอกไป หนึ่งหมื่นห้าพัน ลด เจ็ดร้อย อะไรเงี้ย ต้องรีบไปนะ คือผมบอกไว้เลยว่า ไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือวันเสาร์อาทิตย์ตามห้างอะไรเงี้ย คือถ้าห้างเปิดปุ๊บอะ คุณต้องวิ่งไปที่ช็อปแล้วก็ไปจ่ายเงินเพื่อที่จะมาแลกเลย โดยส่วนใหญ่แล้วอะ สมมติห้างเปิด สิบโมงเงี้ย ประมาณเที่ยงอะ ก็ ก็หมดแล้วพวกบัตรหรือว่าพวกแบบ promotion พวกนี้คือคนมาแลกกันหมดแล้ว ไม่คิดว่าคนจะแบบแย่งกันเร็วขนาดนี้ ก็คือปกติพวกนี้เขาจะมีแบบสิทธิ์ limit ต่อวันอาจจะร้อยสิทธิ์สองร้อยสิทธิ์อะไรเงี้ย แต่ท้ายที่สุดคือเราต้องไป ให้ไวที่สุดประมาณนี้นะครับฉะนั้นทางเลือกหนึ่งก็คือว่าคุณอาจจะไปเล็งไว้ก่อนนะครับ วันหนึ่งแล้วก็บอก เอส เอ ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเอา เพราะว่าพรุ่งนี้มันมี promotion แบบนี้อยู่ แล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วช่วย reserve เอาไว้แล้วเดี๋ยวมาจ่ายเงินอะไรเงี้ย โดยส่วนใหญ่เขาก็จะ reserve ไว้ให้เรานะ ถ้าเกิดเขาขายไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ แล้วอีกวันรุ่งขึ้นคุณก็รีบมารูดบัตรอะไรไปเลยประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้บอกทริคเล็กๆน้อยๆกันครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็รอติดตามชมในคลิปถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ